อืม
ซึ่งอันสามเส้นเครื่องจนสี่เส้นบ่ สามเส้นเครื่องสี่เส้น โอ้ป่าสี่เส้นถือเลย สามเส้นเครื่อง เฮ้ยนี่ละเสียดแรง ไปแท้
เจ็บแท้
หมู่บ้านไปหาหมอสิหมู่บ้าน
แต่ตัวดังหลายๆคนนึงหมด
โอ้ยด่างมืด
เออ
หลายพวด
ค่อนข้างถือดึงลงไปเลย
พูดแล้วเดินเดินหมองเขาพูดไม่พูดแล้ว ถือดีแล้ว
ที่เรือนั่นแหม เรือบังคับจับส่วนหนึ่งกดให้มันเลียนไปก็ยังขึ้นถึงเลยไปทาง
ได้หลาย
แต่งตัวไปโรงเรียน ไม่บอกไปโรงเรียนหาวะนี่ไหม
อืม
ลูกแดงตะกร้ออยู่หั่น
มันอ่างอยู่
เจ็บกันหนีไปหาไปหานอนไปหานั่นนี่ไปไม่ต้องมายืนเบิ่งดอกเจ็บคอ
ไป ไปโรงเรียนกันน่ะโอ้ย คนขี่ข้านเป็นซี่ล่ะ เอาคนไหนคนมาอ้าง
อาจจะเล่าตื่นหลังขี่ข้างไป
คนขี่ข้าน
ก็อยู่นะ
เห็นกันขั้นที่เก่าตัวมันอยู่กับขั้นที่เก่าตัว
ขั้นข้อขั้นข้อก็ไปโรงเรียนนะ โอ้ย หาตัวมันนั่งอยู่ตัว ตัวสีเรานี่รถ หาจังอยู่เลย โอ้ยปฏิเสธบ่ได้ว่าจะตื่นกัน สุด
วันนั้นได้ปิดที่ติดตรงเจ้า
บ่มันหนาว ไม่ถึงอย่างมันอยากเข้มอยู่เด้หมด
เนี่ย มันว่าขึ้นซ่าคนนี้
เออมัน มันอยากเข้มอยู่แต่ว่า มันไม่ถึงอ่ะ ตั้งหนาวนะ
ไอ้ ต้องท้องแดงๆ ว่าอะไรใคร
ไปหลายโดด สิลักหยับของเพิ่น
โอ้คำเขกลักษณะนี่ บ่ได้ไปใส่เลย หนีกับว่าท่านที่
เอาเอาเอาต้นเลยเก่าตัวไฟมากกูปิดไปกูกินดัง
ฉันบอกกันไกลเป็นเหยียบเอาว่ามา
หมอ
ไม่นอนคนไงเนี่ย
สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบหกสิบสอง
เดินไปพอ
เอามาเอามา ยูพียูพี ใส่รองเท้าด้วย
แปดสิบเก้าสิบ หนึ่งร้อย นั่นบ่ นั่นอยู่ก็ได้
งานงานจังแล้วมันหนักว่าไป หนักก็งานอยู่เนี่ย
มาเดินมา
เท่าไหร่นะหกสิบ
สอง
บัว เออ
เดี๋ยวยังมาถึงหานาทีอยู่
เออเฮ็ดซอยไปก็เฮ็ด
เมื่อกี้ว่าชั่วโมงนึง
เตรียมไปบ่ล่ะ อืม อืม เตรียมไปบ่นั่น อืมเฮ็ดซอยเขาเจ้าอยู่นั่นแหละ เอา ไป
ใส่ใจเด้อใส่ใจเด้อ
มันแล้วไง
โอ้แบกโต๊ะมาแล้ว ของแท้
ต้องมาว่านบ่ บ่ดอก
ฮะ
บ่ต้องมาว่านดอก
อย่าว่าเถอะ
เย็บ
ยังบ่ทันได้ยึดยังบ่ทันได้เชิงอ่ยู่
คุณแม เตาแม่
สูสีกันนะกับเมื่อวาน
ฮะ
สูสีกันกับเมื่อวาน
เอาบ่ได้หลายปานนั้นว่านเลย
ผมว่ามื้อนี้จะคักกว่าเมื่อวาน
บ่
สนิมขึ้นเนี่ย
โอ้ยดังแก่เลย
อยากเจ็บแล้วนะ
แก่เนี่ยจังน้อยนะ
เออปลาดู
แก ขาดไปไง
ปลาดูเมื่อวานเนี่ยผู้เดียวปลาดูเมื่อวาน
ขาดไปไงยังเต็ม
จักแล้ว
ไปดูเขาใช้กะละมังก่อน
เอาย้ายบ่ได้กวาดอีก
บ่ กูบ่กินกูสิเอาไว้หยัง
ฟักกันเฮ็ดสุ่ม
มัน
ห่อใส่ใบตอง
เนื้อมันบ่แข็ง
นะ
ปลาน้อยมันบ่แข็ง
แต่ว่ามันบ่อยากแข็งคือว่าน่ะตัวน้อย
อืม ปลาน้อย เอากับเอาบักสามขึ้นพุ่นแหล้วจังนะ เนื้อแข็ง ตำใส่โคกเอาดิ อย่าไปฟาดได้ตำเอา
ให้มันเหนียวสิ
อืม
แล้วพี่สู้กิน เขาว่าส่งประโดนั่นว่ายำเบิ้งบ่พอถูกจักหน่อยมึงส่งงูเหลี่ยมบ่ซั่นดอก
บ่ มันบ่มีปลารดปลารดปลาแยงเนาะ คืออ่างเฮาเนาะ
บ้านผมบ่ค่อยมีปลา มีแต่ปลา
แต่มันถึงที่นี่ปลารดปลาแยงก็ถือมาพร้อมเด้
มีแต่ปลาไทย
ปลาขาวอีไทยมัน
บ่มีมีแต่ปลาเดี๋ยวอ้อยต่อย
เอออันนี้มีแต่ปลา
อ่าน
บ่แม่น
ปลาตะ ปลาตะเพียนนั่น
ที่เรียกกายของพระเจ้าถึงรู้สีเป็นเครื่อง
ปลาตะเพียนถือสีทั้งเทิงนะ
สีเกินเกินมีก้างปลาตะเพียน
บ่ไม่ได้ส่ง คุเป๊ะๆไม่ส่ง
มืออะไรจะส่ง
สมโตนบ่
เออ
เขายัดใส่กันนะ
เออ
เฮ็ดปลาส้มอ่ะ
เออ ไปอยากสีกะสีไปอยากปิ้งกะปิ้งไป แบบนี้
พอเจ้ายัดข้องสิ
เออมันก็ได้
เขาอยากเอาน้ำหนักมัน
หืม
เขาอยากเอาน้ำหนักมันเขาเรียกว่าตาย
อืมมันแซ่บน้ำเข่าล่ะปลาตะเพียน
กินถ้าเขาเบิดก่อนดิ
เอาเข่าจ้ำเข่าอยู่นั่น
ส้มเข้า
เฮ็ดเฮ็ดสมอยู่บ่เมื่อวาน
บ่
บ่มีผู้คั่ว
นี่อะไร ตากแดด ตากแดดตากแดดแล้วไปกิน
ไปขายเบิดซะ
มาตากแดดก็ ตากแดดมันอีอ้อมันก็อยากตากแดด
เห็นนางเฮ็ดบ่แม่นฮอดเที่ยง
หืม จังทุ่งเลยมือเจ้า
เอาไปมา
ปลาเอาปลาบ่
โอ้ย อันอยู่บ้านนี่แล้ว
เยอะแยะอันบ่
ครับผม
เอาได้พักกันนั้นไม่ได้ใส่
โอ้ยอัน ซื้อน้ำคุณนายถาวรอัน
โอ้
ซื้อบักแตงน้ำคุณนายถาวรแกก็เลยแถมมัน
แถมเข่าพร้อม
บ่เข้าบ้านคุณนายอัน
โอ้
เกตมานี่
วานแถมเข่าแถมมันนั่นใส่กรอก
บ่ บ้าน คุณเที่ยงซื้อบ้านคุณนายนี่คุณนายซ่อมแผ่นนี่
อ๋อ
หลายเจ้า
หลายเจ้าหลายเจ้า
อืม
ว่าสิขี่รถอ้อมมันบ่
อัน ครับพักพักอันนี้ ผู้ชายมักทุกคนเด้ พักผู้ชายมักมักทุกคนฉันผู้ใดเกิดเป็นผู้ชาย
ผักซี่
นั่นน่ะผักซี่หอม
ซี่หอม
ผักผักซี่หอมผู้ชายมักเลย
โอ้ยผู้ชายมาจากซี่หอม
หลวงพ่อแห้งมากครับ
ผักซี่หอมผู้ชายมัก
ซี่หอมผู้ชายมัก
โอ้ผู้ใด
นี่ยังล่ะ
โอ้ยอันบักขามหวาน โลร้อย ยี่สิบบาท
โอ้ย ซื้อมาแล้วก็
นี่ว่าเรามาขายอยู่เมื่อวาน
บอกออกว่าเป็นอันอิหยังน่ะทั้งในมันขาวอากลาก
เออมัน
มันล่า
นั่น
มันขึ้นล้านน่ะ
มันอันละบางเทื่อมันก็เอาบักขามส้มปนมานำ
ไม่ได้กินเสียเงินกินซื่อ
เออ
เขาเอิ้นว่ายัดใส่
ยัดใส่ บัดนี้ขาวอากลากกันเปิดออกมาหาจั่งเที่ย
อืม
กินก็บ่ได้
โอ้
มันเป็นแนวเลย
ผู้ใดล่ะลงใส่ แจ็คบ่
อาทิตย์
อืมอาทิตย์ลงเอา
เออแจกเราเล่นปลาใหญ่หรอกเราได้ลง
โอ้ แล้วแล้วอัน
<laughs>
ด่างอันนั้นเด้ ผู้นั้นไปกู้ยัง ที่ว่าเพอันแพทย์ชิ้นใส่ไว้น่ะ
โอ้ กันแค่ขึ้นใส่ไว้นั่น
เออแกว่าบ่ทันได้กู้ว่าซั่นฮึ
จักกู้ได้บ่ได้บ่ว่าเมื่อนั้นไปว่าไปกู้ได้ครึ่งหนึงได้สามตัว
โอ้ผู้ใดล่ะลงกู้
เพิ่นละ
โอ้ใจมันเอาเลย
ที่ก็เยื่อนขึ้นขึ้นน้ำก็สิว่าไร
อ่า
บาดนี้ตัวใหญ่นั่นตัวใหญ่นั่นมันหลานกับอันบักอันทางบ้านที่ชมประทานเป่ามา
ปลาติด
อืม
เป่าขึ้นมาให้ ยี่สิบยี่สิบแปดโล
หึ
ปลาเออปลาตัวนั้น
ปลา ปลา
หัวต่อหัวคน
ปลาหมึก
เป็นปลาปลาบึกปลา
ปลาบึกปลาบึก
ปลาบึกบิ๊กหวายอิหยังอะน่ะ
เออปลาบึกบิ๊กไบเพิ่น
โอ้
ปลาสามสายพันธุ์เพิ่น
แล้วละอันสรุปแล้วตอนได้ขึ้นมาเป็นตายหรือเป็นอยู่
เห็นแล้ว
โอ้ แพทย์ที่ลงเอาได้นะ
บ่แล้ว
สามคนบนลง
หลานเนี่ยนะบักอาทิตย์นี่นะเขาบักกันอยู่งานต้มท่านแม่น
อ๋อ อาทิตย์เป็นผู้เอาคืน ได้ยี่สิบแปดโล
เออของ
เป็นยี่สิบแปดโลเป็นปลาเป็นอยู่
เออเพิ่นสิไปคุ้มบ่ ว่าเงียงมันแทงนั่นยาง สองปองพุ่นเนาะหลุมพี่
อืม
หลุมบ่มือพี่ บัดนี้ยางมันหัวบัดนี้คันบ่มีกะละมังนั่นบ่
อืม เรียบร้อย
เรียบร้อย
แล้วแล้วอันปลาน่ะผู้ใดซื้อเอา
เอามาแบ่งกันกิน
โอ้มาปั่นพูด
เออปันพูดให้ลูกให้หลานสู้กันกิน
โอ้มันก็ แซ่บเป็นหยังแล้วปลาใหญ่อะ ปลา
อันนี้ก็ตากแดดไว้เยอะนี่
บิ๊ก บิ๊กหวายใหญ่
เออเอายังเลยบี
ฮะ
เนี่ย
เมียเอิ้น
อัน
เนี่ยเอิ้น <laughs>
ป้าป้าน่ะปลาหยังอันตัวยาวๆอะ
มาเอาไปปิ้งเด้อ
ปลาดู
ปลาโด
ปลาดู
ดังไฟไว้ดังไฟไว้มาเอาไปปิ้ง มึงไปซ้ำเศร้าให้มันแล้วเรียบร้อยมึงเฮ็ดอีหยังข้าข้างข้าข้า
ผู้ใดล่ะ
เขาเอิ้นอยู่บ่เศร้า
โอ้ อันอยู่บ้านเสียมาบ่เพิ่น
เออ
อืม
ลูกชายเพิ่น
ลูกเสียมาลูกเสียมา
โอ้ ลูกเสียมา
ไอ้บีน่ะ บีมาบี
โอ้ ใส่เอาล้างสะอาดแล้วเอาเกลือซาวจักหน่อยใส่ไม้หีบปิ้งไฟมาที่เปลี่ยน
เออ
กินกับตำบักหุ่งเผ็ดๆมา
เนี่ย ก็
บ่เผ็ดบ่แซ่บบ่พ่อตา
คันโดนแล้วมันก็บ่แซ่บเด้
บ่บ่เผ็ดบ่แซ่บบ่
มันต้องมีมันต้องมันมันต้องมีแนวเผ็ดดับคาว
ต้องเผ็ดๆจักหน่อย
อย่า อย่าปิ้งหลายคันปิ้งหลายแล้วมันเย็นแล้วมันบ่แซ่บ กินร้อนร้อนสาด
เอาจั่งซี้ ผู้หนึ่งนั่งกินผู้หนึ่งนั่งปิ้ง มันเลยกินร้อนร้อนบักกินนี่พอสิเอาอีกก็ปิ้งมาบักปิ้งก็ปิ้งเสิร์ฟไปเรื่อยๆ
ว่าบ่ปิ้งแล้วมันสิสูนบ่ได้กิน
เอา
เป็นแหนมหน้ากันพร้อมเลยติ
เออ กินร้อนร้อน
โอ้ บ่แม่นน้อยๆเด้อปลา ปลาบึกยี่สิบแปดกิโลติ
โอ้ตัวต่อคน
โว้ยพู้นแหล้ว
นี่ครับ
อันปลาใหญ่ๆเขาขายโลเท่าใดเหรอคันปลา
ปาดขายก็หกสิบคือกัน
คันปลาขายเป็นนั่น อืมปาดเป็นโล หกสิบก็พอเอาอยู่
มันมีตัวเนื้อ
ปลานี่มันเนื้อหลายเดะ
เนื้อมันหลาย
ปลาใหญ่มันเนื้อหลาย
หาใหญ่กับปากเป็นเวียน
ปาดเป็นแว่นเป็นแว่นขายขายเป็นโลแล้วปาดเป็น ขายเป็นตัวนี่เขาเอาอยู่แต่ว่าเขาเอาเขา ร้านอาหารเขาพุ่น
ร้านอาหารมัน
มันซื้อ
เออ มันร้านอาหารมันมันเหมาไปแล้วเวลาแขกสั่งมันสิเฮ็ดรายการนั้นรายการนี้มาเรื่อยๆ
แม่น กิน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 เขามาเนียงเนียงมันยังคงเกิด เราก็มาเก็บเขา
ถ้าแตกเอากับหยังก็แตกกับหยังก็แตกตัว
แตกอย่างนี้
อืม มันบาดหมาย
ถามข้อยว่าข้อยหมดข้อยว่าจักบาทจักบาท
หาให้สิแตกก็ยาก เรื่องนานแหละอีปีอีปังตับแตกตัว
ฟังไปฟังมาแม่ใหญ่หยานคือกวนเขาอยู่
แม่นล่ะ
อือ
ผมอยู่บ่ปากบ่เว้าอิหยังเดะ
กวนเขาแม่นตา ฟังฟัง
ตาบ่เห็นหุ่งเว้าเป็นเบิดซุแนว
กวนเขาแหม
เว้าดูก็ดูติ
โอ้ยก็ย่างเฮ็ดแนวกินก็บ่ได้เหลือให้ยังไปเว้า
จั่งซั้นตัวยางไกลก็เตะกะข้างไกลๆเนาะ เตะข้างก็นั่งอยู่ดีๆเกี่ยวหมากอยู่นี่ตัวยางไกลกว่ากัน
เขาสมัยเสียง
อืมเขาตีนยางใช้มีตัวลูกแค่เดียวคนหน้าปี้คนเดียว
ว่า
ก็บ่กล้าว่าหยังบักควงแล้วไกลไป
เขาว่าบ่
บักควงย่างไกลไปก็เตะปั๊วโลดนั่นแหล้ว เอ้งานเจอเปิดตัวลูกได้